มาทำความรู้จักหมอดูคนดังแอนนิต้าโปเมส ดีกรีไม่ธรรมดาเคยขึ้นปกนิตยสารดัง ดาราดูดวงและทำพิธี หมอดูคนดังแอนนิต้าโปเมสทำเอาสะเทือนวงการนักพยากรณ์ หลังมีเรื่องเล่าในรายการดัง ชื่อเรื่อง ทำไมดูเป็นคนดี ของคุณปอยนักเขียนคนดัง ที่เผยแพร่ประสบการณ์ถูกขโมยดวง ในรายการผียอดนิยมได้กลายเป็นไวรัลทั้งนี้หนึ่งในบรรดาหมอดูแม่หมอนักทำนาย ที่มีชื่อเสียงในวงการดาราคนดัง ก็ต้องมีชื่อของแอนนิต้าโปเมส ส่วนมีความเป็นมาอย่างไรจากการสืบค้นข้อมูลพบว่า แอนนิต้าโปเมสเมื่อครั้งเป็นวัยรุ่นเคยขึ้นปกนิตยสารดัง ตีพิมพ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งหนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดังได้เผยในรายการโหนกระแสด้วยว่า เป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนเซนต์จอห์น และเขายังเคยตามจีบเธอด้วย สำหรับประวัติแอนนิต้าโปเมส นั้นมีข้อมูลส่วนตัวเผยแพร่ไว้น้อยมาก แต่ครั้งที่เริ่มเป็นที่สนใจขึ้นมา ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการที่ดีเจต้นหอมศกุนตลา ได้พูดถึงเธอในรายการจนได้รับฉายาว่าหมอดูต้นหอม ซึ่งดีเจคนดังเล่าว่า ปกติไม่ใช่สายมูแต่ชอบดูดวง กระทั่งมีคนแนะนำให้ไปดูหมอดูที่ทายอนาคตแบบระบุช่วงเวลาได้เลย จึงเริ่มต้นจากการที่หมอดูถามว่า ต้นหอมนับถือศาสนาอะไร ต้นหอมบอกว่านับถือคริสต์ หมอดูก็บอกว่าดวงไม่เปิดนะ ไปดูหมอที่ไหนก็เพี้ยน หมอดูยังทักอีกว่ารู้จักคนชื่อกวางไหม ตนเองก็รู้สึกว่าไม่แม่นแล้ว เพราะไม่รู้จักใครที่ชื่อกวางเลย จากนั้นหมอดูยังทายเรื่องเนื้อคู่ระบุห้าลักษณะแบบตรงๆ และบอกว่าคนนั้นรวยมากเป็นต่างชาติ แต่ก่อนที่จะได้เจอเนื้อคู่ ต้นหอมต้องได้เจอคนชื่อกวางก่อน และหลังจากนั้นต้นหอมไปเกาหลีก็ได้เจอกับกวางเดอะเฟส เลยทำให้ตกใจในความแม่น ต่อมาก็ยังได้เจอกับผู้ชายในห้าลักษณะตามที่แม่หมอทำนายมาทั้งหมด นอกจากนี้ ต้นหอมยังเคยพูดในอีกเทปเกี่ยวกับการดูดวงกับแอนนิต้าโปเมสว่า หมอดูเคยทักเพื่อนดาราว่าให้ไปดูที่ดินที่สมุย ทั้งที่เพื่อนดาราคนนั้นไม่มีที่ดินที่สมุย หมอดูเล่าว่าที่ดินนี้เป็นของตาโพ แต่ตาโพตายไปแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนดาราคนนี้ โดนน้องสาวบอกให้ไปดูที่ดินที่สมุย และพบว่า เจ้าของที่ดินคือลูกสาวของตาโพ และตาโพก็ตายไปแล้ว ไม่ได้มีเพียงดีเจต้นหอมแต่คนดังหลายๆคนก็เคยใช้บริการ เช่น ทีมพิธีกรรายการแฉ ที่ได้ไปลองใช้บริการดูดวงกับแอนนิต้าโปเมสอย่างเช่น มดดำ น็อต และปุ๊กโกะ ซึ่งมดดำกับปุ๊กโกะบอกว่าดูแล้วแทบไม่ได้อะไรเลยเสียเงินอย่างเดียว โดยมดดำให้ค่าครูไป หนึ่งหมื่น บาทต่อชั่วโมง ซึ่งหมอดูไม่ได้เรียกแต่เป็นคนให้เอง ส่วนดาด้าก็ไปดูมาเหมือนกัน ซึ่งดาด้านับถือศาสนาอิสลาม เวลาดูดวงจะดูดวงไม่แม่น จนกระทั่งได้ไปดูดวงกับแอนนิต้า และแอนนิต้าก็ทักดาด้าในเรื่องที่ไม่มีใครรู้มีแค่คนขับรถที่รู้ อีกหนึ่งคนที่มีภาพถ่ายคู่กันขณะทำพิธีคือไก่วรยุทธ์ผู้จัดชื่อดัง ที่ทำพิธีเปิดดวงกับแอนนิต้าโปเมส ทั้งยังเผยภาพทำพิธีบวงสรวงเสริมดวงต่างๆ โดยมีแอนนิต้าเป็นผู้มาทำพิธีให้ และอีกหนึ่งคนนาฟชัทนันหลานสาวของแพทณปภา ก็ได้ออกมาเผยประสบการณ์ดูดวงกับแอนนิต้า บอกว่าเป็นศาสตร์แม่มด แอนนิต้าจะใช้วิธีการดูกากชาสำรับไพ่แม่มด อ้างว่ามีใบรับรองจากต่างประเทศ ซึ่งนาฟยอมรับว่าค่อนข้างแม่นมาก เพราะหมอดูสามารถทักถึงเรื่องของพี่สบาย เจ้าที่ที่ออฟฟิศที่ไม่มีใครรู้มาก่อนได้ หรือกระทั่งให้หวยแบบแม่นๆกับแพทณปภา แต่นาฟก็ไม่ได้ไปดูอีก เพราะราคาค่อนข้างแรง และนาฟก็มีหมอดูประจำตัวอยู่แล้ว และล่าสุด โลกออนไลน์ก็ได้ไปขุดภาพพิธีบวงสรวง ที่แอนนิต้าโปเมสคอยทำพิธีอยู่ข้างๆอ้ำพัชราภา และเอสุภชัยอีกด้วย